อีนักกูจะไปเข้าฐานรอด้วยนะ กลับมาเร็วๆนะจ๊ะพี่
<laughs> อุ้ย
อ้าว
อีเดินถัดมา
4 เดือนเวลาเพลาผ่านไปแล้ว
อ๋อเพลาเพลา
อีนักกูกลับมาแล้ว อุ้ยดีใจจังเลยพี่ Welcome home ค่ะ อุ้ย
<laughs> โอ้ยอีนางอินเตอร์ เออ
พี่เงียบมากเลยพี่คิดถึงเนี่ย
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ฉันด้วย ไอ้เหี้ยไปรูปมัน
โอ้ยไหน
เป็นแบบนี้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
กูคือมาก <laughs> กูคือมาก
มึงดูดิ
กูคือมาก ไอ้เหี้ย กูกลายเป็นมากเฉยเลย
เอาแล้วบอก มันถึงเพลานอนแล้วนะพี่ โอเค โอเค
โอเค นอนเลยเสร็จ ตอนเช้า
โทษเจ้า
เพลาเช้า
มันเช้ายังไงวะเฮียไม่เปิดหน้าต่างอะ
เออว่ะ
หน้าอีหนักกูจะออกไปข้างนอกโอเค
คุยกันแค่นี้เหรอ
โอเค
หวัดดีเฮ้ย
ไง
ไอ้มอก
เออบอกเอ้ยอันนี้ผิดเนี่ยปกติเขาต้องฟันดำเนี่ยเฮีย
มอก เออว่ะ สงสัยแม่งไม่แดกหมากเลยอะชื่อมาร์ค
เออ
เรียกมาร์คเด้อ อะไรวะเฮ้ยมึงรู้เปล่าอีนาคมันตายแล้ว มึงพูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ยนาคยังอยู่ เนี่ยต้องใส่อารมณ์ไป
อ๋อโอเคโอเค
มันตายแล้วจริงๆมึงไม่ต้องมาคุยกับกูเลยไปเลยไอ้เหี้ย
งอนล้า
บ้านนาค
บอลเนาะอุ้ย
อุ้ย อุ้ยหน้าบึ้งเลยเอ้า
เอาไอ้เหี้ยกูกลายเป็นมาร์กอีกแล้ว
อุ้ย ระวังนะ
อะไร
อะไร อะไร
เฮ้ยอ๋อส้มหล่นส้มหล่น
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ส้มหล่นมะนาว
มะนาวร่วง
อะไร
มือยืด
อุ้ย
โอ้
โห
จะ
มือเหลี่ยมเลย
อุ้ย
เสา
เสียว
เสา เฮ้ย จำได้ว่าเสาหลักของบ้านเรามีแค่8ต้นนี่นะทำไมมันมี 9
อุ้ยเขาบอกว่าต้องตามหาคุณชาว่ะอุ้ยตามหาคุณชาด้วยเหรอ
จะต้องไปหาชาแมนแล้ว เชีย shanakung ไหมเสร็จ
ตอนกลางคืน อนักปัจจเยอันนี้ก็เตเตมาอปัจชยาอันนี้ก็
เอ้ยมึงรอกูด้วย
เธอมาแล้ว อีนัก
มาก
พี่มอก
พี่หมอก ทำอะไรตรงนี้
กลับบ้านเถอะนะพี่หมอก
ไอ้เหี้ยดูตาหน้า
ฮือฮือฮือ อันนั้นก็ปัจชเยไอ้นี่ก็อันนั้นก็ปัจชเย
โอ
กู
้
ขอโทษอีนัก ลองหนแล้วเฮีย ลูกแม่งยิ้มอยู่เลยเฮีย
ใช่ ไม่นะพี่มาก
ไม่นะเอ้ามันง่ายอย่างไรเฮีย
อีนาก
<laughs> พี่บอก
ตัวนี้
เอาละ เธอก็อยู่ในฮอตพอตของเราแล้วพร้อมกินหรือยังล่ะ
ฮอตพอตไอ้สัตว์
จะเอาไปใส่อะไรก่อนไหม
จะเอาหมูเอาไก่เอาอะไรไปใส่
อ๋อมันก็เลยเป็นที่มานี่เองเฮียสุกี้อีสานเนี่ย
ฮะ อ๋อเออไหว
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม กูจะเอาจิ้มจุ่มนี่ไปกินที่ไหนดี
<laughs> เอ้า เอาชิบหายละ
เอาไอ้กูเป็นมากอีกแล้ว
ทำจิ้มจุ่มร่วงเลยอะ
อุ้ย โยนจิ้มจุ่ม ไม่ได้กินแล้ว
บาย
ลาก่อนนะ
อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยเอ้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจคือเป็นผีแล้วต้องขังแล้วโยนทิ้งเพื่อไอ้เหี้ยมึงอยู่ด้วยกันก็ได้นี่ ไอ้เหี้ย